ครับ พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไฮ่นาคือเก่า คนผู้ฮ้ายหั้นนะ ก็เลยอยู่แต่ไฮ่แต่นา มาเลี้ยงควายครับมื้อนี้ บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปหาเลาะไสครับ มาเลี้ยงควาย เลี้ยงควายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเลี้ยงควาย เฝ้าควายคือเก่า ควายเข้าฮ่มแล้ว ควายกินหญ้าเข้าฮ่มแล้ว ผูกไว้แล้วล่ะ ควายกินแล้วก็คนก็กินได้บัดนี้ พาไปกินข้าวทุ่งครับมื้อนี้ พามาเลาะทุ่ง กินข้าวทุ่งไฮ่ทุ่งนา กินข้าวป่าครับ ไป ควายกิน เฮาก็ต้องกิน เติมพลังก่อน พักเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงหั่นละเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ผูกควายไว้แล้ว มาหากินข้าวก่อน หาวิวกินข้าว หาหม่องกินข้าว บรรยากาศดีๆ ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเชิญเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ หาวิวกินข้าวก่อนครับ หาหม่องกินข้าววิวดีๆ ซะก่อน แคมหนองนี่บ่เนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งปลาพุ้นน่ะ เอาควายไปผูกไว้กินหญ้าแล้วล่ะ ควายกินเฮาก็ต้องกิน หาวิวกินข้าวก่อน อู้ ผักกระโดน ผักกระโดนสดๆ เลยพี่น้องนี่ พอดีแล้วกันนี่ กินกับป่นแมงดาข้อย วิวแคมหนองนี่บ่ แคมหนองน้ำนี่แหละจังดีเนาะ แคมห้วยแคมหนองนี่แหละผมว่า เอาหม่องนี้แหละเนาะ ไป เดี๋ยวหาใบตองมาปูนั่งปูกินข้าวกันพี่น้อง ปูรองกับข้าวก่อน ใบตองตัวนี้ ใครรู้บ้าง ใบตองกุงบ่แม่นเด้ ใบตองกุงนี่เนาะ ใครรู้บ้างครับ ใบตองอะไรนี่ ต้นอะไรนี่ ต้นก็เอาไปปูนั่งปูฮองซะก่อน อันดับแรก ปูนั่งกินข้าวเสียก่อน ปูนั่งกินข้าวเสียก่อน ได้ละบาดนี่ มา มา กับข้าวเราก็เต็มง่ามเลย เราเตรียมมาเรียบร้อยครับ นี่กับข้าวเรา มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง มีผลไม้ด้วย ผัก <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอก ผู้บ่าวบ้านนอก ผู้บ่าวไทบ้าน เป็นแบบนี้แหละ กับข้าวห่อมาครับ ห่อมาแต่บ้านเลยเด้นี่ กับข้าวผมนี่ ข้าวสวยครับ อันนี้ก็ผัดกะเพราลูกชิ้น ป่นแมงดาครับ มา เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเว้าหลาย ต้องเว้าหลายครับ ต้องเว้าหลาย ยัดพี่น้อง ยัด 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 นี่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย ข้าวยามเที่ยง กินข้าวป่าเนาะ นี่ต้องแบบนี้ กินลาดเลย เว้าหลาย เฮ้ย บรรยากาศโคตรได้อะ น้องเอ้ย นี่ มา นี่กับข้าวเราก็เตรียมเสร็จแล้วครับ นี่ผัดกะเพราลูกชิ้น อันนี้ป่นแมงดาครับ ไข่ดาว ไข่ต้ม ก็ผักครับ มา ก่อนกินก็ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกินก่อนเนาะ มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ เจ้าที่เจ้าทางกินข้าวนำลูกนำหลาน ลูกหลานมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกินข้าวป่า แซ่บๆ นำกัน ป่นแมงดา ลูกชิ้น มา เฮาต่อบาดนี้ เอาเรียวๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ่มีการตัดต่อได้ ผู้บ่าวไทญ้อนะ ผู้บ่าวไทญ้อไม่มีการตัดต่อนะครับ พี่น้องมากินข้าวนำกันบาดนี้ กินข้าวป่าแซ่บๆ นำกัน แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย ต้องเว้าล่ะ โคตรแซ่บอะ มาเลย มาเลย โอ้ ป่นแมงดาหอมฮะ กะเพราลูกชิ้นครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้อง กากากาอยู่ กากากาอยู่กาเลย น่ะ หมากแตงกับป่นแมงดาครับ แซ่บๆ แซ่บแซ่บ ยังกัดบุกันเนี่ย